ไ,ไม่กินไงไม่กินไ,ไม่เอ้าเฮ้ยเอาผู้ชายผู้ชายเฮ้ย <Hey! S 2> ไปตามผู้ผชาย,ชายเอ้า่อเล็วยุผู้ชายเฮ้ย hey! ไปไหนวะเนะี่ย ตายแล้วเฮ้ยจับให้ได้นะใกล้เที่ยงแล้วเดี๋ยวเจ้าสัวกลับมาทำไงวะเนี่ยจับไม่ได้เลยกู้กลับบ้านก่อนนะโอ้โหโอ้ยจะตามไปถึงไหนวะเนี่ย ไม่มเดี๋ยวนี้ไม่ไม่ต้องับเดี๋ยวนี้่จับไม่ับมกูเียน้ไม่ไม่ไปไม่มีินดีแล้วกูเนี่ยเฮ้ยกู็ไปกูไม่้โอ้ยใจใจพีาอยู่นี่กัายเฮ้ยไปไหนกบอกว่าเยวัดีครับ ลูกชายว่าไอ้าจ็คไปไหนไม่เห็นเลยพักเนี้ยก็คือเคยไอ้แกมาแล้วไอ้แก้วมาแล้วคุณเลีอะไรเฮ้ยมาแล้วค่ะเฮ้ยเจอคุณชายไหมวะเจอในเราไหนเล่าคุณชายอ่ะนี่เฮ้ยหมายความว่าไงวะคุณชายหนีออกจากบ้านค่ะไอ้ยะไอ้แจ็คไอ้แจ็คมันไม่เคยคิดจะหนีจะไปไหนเลยอ่ะ ี่มันเอนี่ออกจากมัง่งมันจะไปตกรลกกรรมลำบากยังไงวะก็ไม่รู้มันจะใช้ชีวิตยังไงมันจะอยู่กับใครกินนอนที่ไหนเฮ้อเมยลิงขอโทษ ทีว่าทำตัดสัญญาไม่ไร่สับสมบักที่หลือจริงไว้หัวคือใส่